สวัสดีครับผม วันนี้ก็มาอยู่กับเกม Naruto Ultimate Ninja Storm ภาค 4 เหมือนเดิม อันนี้มาอัดใหม่นะ เพราะอันที่อัดก่อนหน้าเนี่ย อยู่ดีๆ เสียงเกมมันก็บั๊กเว้ย แบบเสียงโคตรน่ารำคาญเลย จะต้องมาอัดใหม่อ่ะ มันไม่ไหวเว้ย ไป ยากเหมือนเดิม โหมดแชมเปี้ยนลีก สุ่ม โคโนฮามารุ อยู่กับลูกพี่ของมัน โห คือ ไอคลิปก่อนหน้าที่ผมอัดไปอะเสียงมันบั๊กเว้ยตอนแรกนึกว่าหูฟังมันพัง แต่มันไม่ใช่อ่ะพอผมจะลองไปตัดดูเสียงแม่งเข้าคลิปด้วยแล้วโคตรน่ารำคาญเลย ไม่ไหว ไป เจอคีซามิก่อนเลย คีซามิกับอิทาจิ อะไร คิซามิ โอ้ย โอ้ยโอ้ย โดนโอ้ยอะไรคิซามิผม เฮ้ยเหลือมันเหลือคาถาสลับร่างกัน ไอชาร์จเดียวแล้ว ทำไมมันไม่สอนลูกพี่มันบ้างวะคาถาเนี้ย อาจารย์กิโยกะช่วยด้วยเอ้า เฮ้ยไม่ได้หรอกเอ้าคอมโบคุณฮามารุมันพุ่งไอ้หนีจากระยะของดาบพอดีเลยเว้ยโอ้ นารุโตะตรงเวลาให้ก่อน เอา อะไร หมดแล้วนะคาถาสลับร่างนายหมดก่อน ไป เอา โดนดิ <laughs> เรียบร้อย กระสุนวงจักร เจอคาถามหารันจวนก่อนตามด้วย กระสุนวงจักร นารุโตะตรงไปล่ะ โอ้ย อุ้ยเกือบ อิทาจิเวอร์ชันเนี้ยไอ ulti ใหญ่มันใช้ยากเว้ย เอ้าปล่อยโดนเลยวะ คาถาประจำตระกูลซารุโทบีนะไอคาถา อุ้ย โอ้ย ไม่เอ้า ไม่ปล่อย โอ้ โอ้ อุ้ย อุ้ย โอ้ยโดนระเบิดขอบคุณมาก ลูกพี่นารูโตะ โอ้ยโอ้เกือบ ไม่ให้โดนหรอก อะไรคิซาเมะ อะไร โอ้ ไม่โอ้ย ไปขอปิดสวยๆเรียบร้อย น่าจะมีแอนิเมชันพิเศษมั้งนั่นไงจริงด้วย ตั้งใจหน่อยสิ <laughs> โคตรตั้งใจเลย
本命はこっちだってばよ。アカデミーの授業と
เฮ้ย cutscene พิเศษว่ะ
ナルト兄ちゃんの修行の成果だ。
น่าจะใช่นะ <laughs> อาจารย์กิลุกะไปเอ้ย
上出来だこれ。
หมดบารมีอาจารย์เลย
生はさるとび名はこのはまる。この名覚えとけ。
เฮ้ยได้ระดับเอสว่ะอุ้ยแต่ว่ามันอยู่นะ เหมือนลูกพี่มันนั่นแหละ เล่นมันอยู่ไว้ ไปดิ โอ้ย ทีมลูกพี่มันสู้อาจารย์ยามาโตะไม่ได้วะ ต้องแก้แค้นให้ลูกพี่แล้วคุณมารู้ อุ้ย โอ้ยเกือบ อะไร อาจารย์คาราชิหรอผมไม่
排泄
คาถามันเท่นะไอ้คาถาเนี่ย
影分身の術。
ระยะไกลไหมเอ้ามันพุ่งมาใส่เอง
大ハ
ว่าจะเช็คว่าไอ้ระยะมันไกลหรือเปล่าพุ่งมาโดนเองเฉยเลย
いいおとこ。
โอ้ย เฮ้ยมันไม่เหมือนกันว่ะเพราะว่าถ้าใช้ปิดได้มันเป็น กระสุนอุ๊ ถ้าใช้ปิดได้มันจะมีกระสุนวงจักรปิดอะ อะไร ต้องเรียกรุ่นพี่ออกมาช่วยเลยเหรออาจารย์ยามาโตะ อุ้ย โอ้ย โดนระเบิด อุ้ยโอ้ย อาจารย์ยามาโตะเอาหน่อยเว้ย อาจารย์อยู่ด้วยกะ เมื่อกี้คาถาอะไรวะ อุ้ย อุ้ยอุ้ยเดี๋ยวเอา โอ้เรียบร้อย เมื่อกี้เราไปยืนนิ่งแต่ว่ามันจะไม่ แบบนี้
これでどうだ。
อุ้ย
捕まえたぞ。
ไปโดน เอา วิ่งไปโดนเอง
準備 OK だ。
ซ้ำศพซ้ำศพ
排斥
อย่าไปหาทำนะซ้ำศพไม่ดีหรอก อาจารย์เนริกะแก้มือ อุ้ยอุ้ยอย่าเลย เอา โดนไลคิริว่ะ เอา โอ้พอมันเริ่มเล่นกับไอ้รุ่นพี่มันดีแล้วโคตรน่ารำคาญเลย คาถาไฟ อุ้ยอุ้ย กระสุนมงจักร นารูโตะไปอุ้ยไม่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  อุ้ยเดี๋ยวอะไร โอ้
あとは頼んだぞ。準備 OK だ。
เราถอยเกินไปเว้ย ถ้ารู้ว่าจะเสียแต้มนี้แล้วน่าจะแบบ ถูกเลย โอ้ย เอาใหญ่เลยนะยามาโตะ อาจารย์คาชิเอาใหญ่เลยนะเอาใหญ่เลยนะ ขอหน่อยดี
影分身の
ลูกพอดีเลย อ้าวโดน แล้วทำไมไม่หลบล่ะอาจารย์คาชิโดนไปดี โอ้ย
おとこ
ไหน โอ้ย ไอ้เหี้ย ชิปเป่งแล้ว โอ้ย นารูโตะทวงเวลาหน่อย
影分身の術。
เอา โอ้ย แย่แล้ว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 
影分身の術。
โดนไหมโอ้ไม่โดนอ้าวออกจาก สวย ถึงจะไม่ได้ปิดสวยก็เถอะ
後悔はしたくねえ。だからいつでも全力を出すんだ。
พูดเท่ๆมึงพูดเท่เหมือนลูกพี่เลยว่ะคนหามาดู ไป เดี๋ยวดูก่อน ซากุระไม่ได้พาทีมชนะเลยอ่ะ โอ้โห จริงๆรอบนี้ต่อให้เราแพ้เราก็ได้ที่หนึ่งแล้วนะแต่ไม่แพ้เว้ย มาลูกพี่มาประลองกัน โอ้โห น่าจะพุ่งใส่ โอ้โหย อุ้ยลมโอ้ อาจารย์เอกาช่วยหน่อยดิ ซากุระมันทำอะไรของมันไม่รู้อ่ะอาจารย์ แยกเงาดาวกระจาย ไปเอาซาสึเกะคุงออกมาช่วยละซากุระ โอ้โอ้ย โอ้ยหน้าแห่ หน้าแห่ อุ้ย อุ้ย โอ้ยไม่เอ้า นึกว่าหมดแล้วโอ้โหกูโดน damage ฟรี กูเสียโอ้โหแล้ว ulti อย่างแรง สมแล้วไว้ที่มันโดนยากอะ สมแล้วที่มันโดนยากเว้ยอย่างแรงเลย โดนตัวตนที่สองของซากุระเข้าไป <laughs> อย่าบดหลอดเขียวเลย โอ้ยหลบกันยับเลยเฮ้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 ย โอ้ยหมดเลยคาถาสลับร่าง นารูโตะช่วยหน่อยเออ จับ
影分身の術。
ไอ้มันมาโดนโอ้ยไม่โดน
よ
ไป
ーし。
โอ้ยซาสึเกะ ไอซาสึเกะต่อให้มึงเป็นเพื่อนลูกพี่กูก็ไม่ออมมือให้หรอกนะ อุ้ย เฮ้ยมันไม่ได้โดนง่ายขนาดหรอกซาสึเกะ อย่ามาขี้แอคแถวๆนี้นะซาสึเกะ โอ้ยจะจับกูอีกแล้ว จะจับกูอีกแล้วซาสึเกะ อย่ามาขี้แอคแถวๆนี้นะ โอ้ยจะขาหมดอาจารย์โอกาสช่วยด้วย โอ้ยลูกพี่ช่วยด้วยเอาลูกพี่กู พี่ทิ้งกู พอซากุระจังอยู่อีกฝั่งในทิ้งกูเลยนะลูกพี่ โอ้ย
いつでも行けるぞ。
よし。
โอ้เอ้า <laughs> โดดวางยาอย่าเอ้ย พอซากุระจังอยู่อีกฝั่งเนี่ยลูกพี่ทิ้งกูเลยนะ
これで
โอ้ยโดนระเบิดไปก่อน รุ่นพี่ซากุระเออเออ โอ้ยอย่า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 อู้
食らいなさい。
โอ้ยกูโดนลูกพี่ โอ้โหเฮ้ยคาถาแยกร่างเราหมดตัวก่อนเว้ย
この本気モード。
โอ้ มรณะคาถาสลับร่าง
影分身の術。
เอา
影分身の術。
ไปเร็ว ลูกพี่หลบไม่ได้แล้วลูกพี่หลบไม่ได้แล้ว เอา
影分身の術。
เอาลูกพี่โดน เป็นไงลูกพี่ ผมเอาคาถาให้ลูกพี่ลองเป็นไง
どんなことがあっても俺はこの葉を守る。
โอ้ ลูกพี่กูโดนกระสุนบกจักไปดิ เป็นไงลูกพี่
サイトビ一族きっての天才忍者、このハマルの力見知りおけ。
ผมเก่งขึ้นยัง เล่นมันอยู่นะคุณฮามารุอะ ไป ที่หนึ่งชิวๆเลยอะรอบนี้ เดี๋ยวตัดไปตอนที่เลือกตัวไปเล่นเอาคาซีนพิเศษเลยแล้วกันไปครับผม มาผมคิดว่าผมได้แล้วว่าจะเอาคู่อะไร เอาป้าเซนาเดะดีกว่า เอาป้าเซนาเดะเจอกับโอโรจิมารุแล้วกัน เป็นตอนที่นารูโตะกับเจไดยะไปรับตัวไอ้ป้าเซนาเดะมาเป็นโฮคาเงะรุ่นที่5ไป ดูกันว่าจะมี cutscene พิเศษไหม อุ้ย อยู่ในถ้ำงูซะด้วย โอ้ย โอโรจิมารุมันคิวนั่นน่ะ โอ้ยอะไรขนาดนั้นวะนะ เดี๋ยวก่อนเถอะ โอโรจิมารุทำไมมัน เลื้อยๆแบบนั้นวะ โคตรน่ารำคาญเลย โอ้ย กูตามมาตบมึงแล้วโอโรจิมะรู้ โอ้ยบาทาสวรรค์ โอ้ยมันจะสตันเรา ถ้าเป็นมาใช้จุดอ่อนที่ติดตัวเลือดนะโอโรจิมารุ โอ้ยมันถือก่อน เอ้า หน้าแหกนะโอโรจิมารุ ไม่ปล่อยให้คอมโบหรอก จากกาหมด ขอโอ้ย ปล่อยให้มันคอมโบก่อน จากกาหมดตัวไม่อยากเสียคาถาสลับร่างมากกว่านี้โอ้ โอ้ยหลบ หลบ ทั้งที่เป็นงูมึงทำตัวเป็นปลาไหลไปได้นะโอโรจิมารุ ทั้งที่เป็นงูแต่มึงทำตัวเป็นปลาไหลไม่ได้ เป็นงูแท้ๆแต่ทำตัวเป็นปลาไหลเหลืออยู่นั่นแหละ โอ้ย เอา อุ้ยอุ้ยอุ้ย อันติชนกัน แย่และแย่และ อุ้ย ไม่โดนไม่โดนเราจะมารู้ทำอะไร โหเรายังทำ damage มันไม่ได้เลยอ่ะมันเลื้อยเกินไปเว้ย ดูดิ เพิ่งได้ combo มันเนี่ย เอา บาทาสวรรค์ โอ้จะกาหมดอีกแล้วอ่ะทำไมมันหมดเร็วจังวะ ทำไมจะกะไอ้ป้าซึนาเดะหมดเร็วจังวะ ไม่โดนใช้โดนยาก เดี๋ยวนะเอาโดน ไอ้เหี้ยมันเลื้อยเกินไปเว้ยไอ้เหี้ยโอโรจิมารุ โหนี่ขนาด มันบอดระดับไหนวะเพราะว่า มันปรับระดับบอดได้ อุ้ย ทำไมจะกาหมดอีกแล้ววะ มึงเลื้อยได้คนเดียวหรือไงโอโรจิมารุ กูขอเลื้อยมั่งดิ อุ้ยจักรหมดอีกแล้วอ่ะ เอ้า ไม่ได้คาซีนพิเศษ
よし、これが五代目火影の力だよ。
มัน อุ้ยมันผิวเกินไปไอตัวไอโอโรจิมารุอ่ะ ผม คือถ้าเล่นเป็นป้าเซราเดะมันเอาไม่ไหวจริงไป เพราะว่าอันตีใหญ่ของมันก็เห็นอยู่อะว่ามันเป็นแบบ รัศมีของมันคือแบบรอบตัวแล้วไม่ไกลด้วยมันไม่มีทางเลยเว้ย ผมไม่ได้เล่นเก่งที่จะกะระยะให้มันพุ่งเข้ามาแล้วใช้พอดีอะไรแบบนั้น มันเลื้อยเกินไปไอโอโรจิมารุอะ เอาเป็นว่า ผมขอจบแค่นี้แล้วกันวันนี้นะเพราะว่า เนี่ยมันอันที่มันเป็นคลิปที่2ที่ผมอัดแล้วอะ คือเหนื่อยแล้วอะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวคลิปหน้าเป็นตัวอะไรก็มารอดูเอาแล้วกัน หรือไม่ก็จะมาเล่นเอาซึนาเดะใหม่เนี่ยแหละ ก็สำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายครับผม